วันนี้มิกขอชวนคุยเรื่องที่เพื่อนคอมเมนต์ถามเข้ามานะครับ นั่นคือทำไมเวลาเราเห็น F-16 หรือ Gripen JAS 39 ทีไร มักจะมีถังน้ำมันสำรองติดใต้ปีกหรือใต้ท้องไปด้วยแทบทุกครั้ง แล้วแบบนี้แปลว่าเครื่องบินมันบินได้แค่ระยะสั้นเหรอ หรือเราซื้อเครื่องบินเล็กไปหรือเปล่า มิกบอกตรงๆเลยนะครับ คำถามนี้ดีมาก เพราะมันทำให้เราเห็นวิธีคิดของการบินรบจริงที่ต่างจากการอ่านสเปคแบบคนละโลกเลย และเพื่อให้มันไม่เป็นแค่ทฤษฎีก็ขอยกตัวอย่างจากข่าวจริงให้เห็นภาพนะครับ ช่วงปลายเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า มีรายงานจากสื่อกระแสหลักต่างประเทศว่าความตึงเครียดชายแดนไทยกัมพูชาปะทุเป็นการปะทะหลายจุด และมีการรายงานว่าไทยส่ง F-16 ขึ้นบินในภารกิจโจมตีเป้าหมายทางทหารบางจุด ภายใต้กรอบการป้องกันตนเองและการคุ้มครองความมั่นคง ส่วนปลายปี สองพันยี่สิบห้า ก็มีข่าวว่าสถานการณ์ตึงขึ้นอีกครั้ง และแต่ละฝ่ายให้ข้อมูลที่ไม่เหมือนกัน ซึ่งนี่ก็เป็นธรรมชาติของข่าวในสถานการณ์ขัดแย้งครับ ที่ยกข่าวนี้มาไม่ใช่จะพาไปลงรายละเอียดเชิงยุทธการนะครับ แต่อยากให้เห็นธรรมชาติของภารกิจจริง ว่ามันไม่ได้เป็นการบินเส้นตรงแบบสวยๆไปกลับอย่างเดียว แต่มันมีโอกาสต้องบินอ้อม วนรอ เปลี่ยนคำสั่งกระทันหัน และยังต้องเผื่อกับฐานหรือสนามบินสำรองให้ปลอดภัย นี่แหละครับ ที่ทำให้เรื่องเชื้อเพลิงและการติดถังมีเหตุผลในโลกความจริง ก่อนเริ่มขอพูดชัดๆตามสไตล์เดิมนะครับ คลิปนี้ทำเพื่อความเข้าใจภาพรวม ไม่ใช่คู่มือปฏิบัติการ ไม่ใช่การชี้เป้า หรือเจาะรายละเอียดเชิงยุทธวิธี เราคุยกันแบบปลอดภัยแต่ให้เข้าใจจริง และเอาไปใช้คิดต่อได้ครับ เอาละครับ ถ้าจะให้สรุปสั้นที่สุดในหนึ่งประโยค ถังน้ำมันสำรองไม่ได้เป็นหลักฐานว่าเครื่องบินห่วยหรือเครื่องบินได้สั้นนะครับ แต่มันคือเครื่องมือซื้อความยืดหยุ่นของภารกิจครับ ลองนึกภาพง่ายๆก่อน สมมุติคุณจะขับรถออกต่างจังหวัด คุณจะออกไปแบบน้ำมันพอดีเป๊ะๆไหม ส่วนใหญ่ไม่ครับ เรามักเติมให้เหลือๆ เพราะในทางปฏิบัติก็มีตัวแปรเต็มไปหมด รถติด อ้อมทาง ฝนตก ปิดถนน ปั๊มไกล หรือบางทีก็ต้องเปลี่ยนแผนกลางทาง การเติมเผื่อไม่ได้แปลว่ารถเราห่วย แต่มันแปลว่าเราวางแผนการเดินทางครับ เครื่องบินรบก็เหมือนกัน แต่ความไม่แน่นอนมันหนักกว่าเยอะ เพราะมันไม่ใช่แค่บินจากจุด A ไปจุด B แล้วกลับบ้าน ในทางปฏิบัตินักบินต้องเผื่อหลายชั้นมาก ตั้งแต่ตอนสตาร์ทเครื่อง ไต่ระดับ บินไปพื้นที่ ทำภารกิจจริง บินกลับ และยังต้องมีเชื้อเพลิงสำรองเผื่อเหตุฉุกเฉิน หรือไปลงสนามบินสำรองด้วย ตรงนี้คือจุดที่คนทั่วไปเข้าใจผิดครับ เราเห็นถังแล้วเราคิดว่าเอาไว้เพิ่มระยะทางอย่างเดียว แต่จริงๆ มันเพิ่มเวลาอยู่บนฟ้าและเพิ่มทางเลือกด้วย เวลาอยู่บนฟ้าคืออะไร ก็คือยังวนถือพื้นที่ได้ ยังรอคำสั่งได้ ยังปรับเปลี่ยนเส้นทางได้ ส่วนทางเลือกคืออะไร ก็คือมีตัวเลือกในทางกลับฐาน มีตัวเลือกไปลงที่อื่น หรืออย่างน้อยที่สุดคือไม่ต้องรีบกลับจนภารกิจพังครับ ทีนี้ทำไม F-16 กับ Gripen ถึงเห็นติดถังบ่อย คำตอบแบบเข้าใจง่ายคือ เพราะมันเป็นเครื่องบินรบสายคล่องตัว เป็นเครื่องบินขับไล่สายคล่องตัวที่ออกแบบให้กระชับ ตอบสนองเร็ว ทำงานได้หลากหลาย แต่ไม่ได้ออกแบบมาให้อุ้มเชื้อเพลิงในลำตัวแบบมหาศาลที่สุดเหมือนเครื่องใหญ่สายบินไกลตั้งแต่แรกครับ ของแบบนี้มันเป็นเรื่องการแลกกันครับ ถ้าคุณอยากให้ลำตัวมีเชื้อเพลิงเยอะขึ้น คุณต้องยอมแลกบางอย่าง เช่น น้ำหนัก โครงสร้าง พื้นที่ระบบอื่น หรือความคล่องตัว แต่แนวคิดของเครื่องแบบ F-16 หรือ Gripen คือทำให้เป็นแพลตฟอร์มที่คล่องใช้งานได้หลายงาน แล้วค่อยติดเพิ่มเมื่อภารกิจต้องการน้ำมันเพิ่ม นี่แหละครับ หัวใจของคำว่า modular แบบง่ายๆ ถังน้ำมันภายนอกเลยเหมือนกระเป๋าเดินทางครับ ไปใกล้ๆก็ไม่ต้องลากใบใหญ่ ไปไกลๆหรือไปหลายวันก็หยิบใบใหญ่ ถังน้ำมันก็แบบนั้น วันนี้ต้องบินไกลต้องอยู่บนฟ้านานก็เพิ่มถัง แต่ถ้าวันไหนภารกิจต้องคล่องต้องเบาต้องลดแรงต้านก็ถอดออกได้ครับ แล้วทำไมถังมันดูใหญ่ คำตอบตรงๆคือ เพราะถ้ามันเล็กเกินไปมันไม่คุ้มครับ การเอาของไปแขวนใต้ปีกมันเพิ่มแรงต้านอากาศอยู่แล้ว เพิ่มภาระการแบกทำให้ประสิทธิภาพบางอย่างลดลง ดังนั้นถ้าจะยอมเพิ่มแรงต้านทั้งที ก็ต้องให้มันคุ้มค่า ได้เชื้อเพลิงเพิ่มแบบชัดเจน ไม่ใช่ติดแล้วเพิ่มนิดเดียวแล้วเสียเยอะครับ ทีนี้มิกอยากให้ทุกคนแยกคำสองคำนี้ออกจากกันให้เด็ดขาด เพราะนี่คือแหล่งดราม่าหลักเลย คำแรกคือระยะบินไกลสุดที่มักเจอในสเปค คำที่สองคือระยะทำภารกิจจริง หรือพูดง่ายๆคือความไกลที่คุณไปทำงานแล้วกลับมาแบบปลอดภัย ในสเปคหลายอย่างมันเป็นตัวเลข ในสภาพที่ต่างจากภารกิจจริงมาก และภารกิจจริงมันมีเงื่อนไขพ่วงอีกเยอะครับ ยกตัวอย่างแบบบ้านๆนะครับ แบตมือถือคุณอาจจะอยู่ได้ทั้งวัน ถ้าแค่เปิดไลน์ แต่ถ้าวันไหนคุณถ่ายวิดีโอด้วย เปิดแผนที่ เปิด Wi-Fi ตลอดวัน แบตก็ไหลเร็วมาก เครื่องบินก็คล้ายกันครับ ช่วงไต่ระดับ ช่วงเร่งความเร็ว ช่วงถือพื้นที่ ช่วงทำภารกิจจริง มันกินเชื้อเพลิงไม่เหมือนการบินแบบสวยๆในโบรชัวร์ แล้วอย่าลืมอีกเรื่องหนึ่งที่คนไม่ค่อยนึกถึงครับ ในภารกิจจริงคุณต้องเผื่อเชื้อเพลิงสำหรับการตัดสินใจด้วย หมายถึงต้องมีพอให้คุณเปลี่ยนแผนได้ ถ้าด้านหน้าอากาศปิด คุณต้องอ้อม ถ้าพื้นที่มีข้อจำกัด คุณก็ต้องวนรอ ถ้ากลับมาฐานแล้วสภาพไม่พร้อม คุณต้องไปลงสนามบินสำรอง การเผื่อเชื้อเพลิงไม่ใช่ความฟุ่มเฟือย แต่มันคือความปลอดภัยของนักบินและของเครื่องบินครับ ตรงนี้มิกขอพาไปดูตารางสั้นๆสองอันนะครับ เพื่อให้เห็นภาพแบบเข้าใจง่ายว่าติดถังกับไม่ติดถังมันต่างกันประมาณไหน และถ้าพูดถึงไปกับปอยเปตระยะทางมันอยู่ระดับไหนกันแน่ ตารางคำนวณแบบเร็วๆเพื่อให้เห็นภาพติดถังเทียบกับไม่ติดถัง หมายเหตุตารางนี้ใช้ตัวเลขสาธารณะและคำนวณแบบประมาณด้วยสัดส่วนปริมาณเชื้อเพลิง เพื่อให้เข้าใจภาพรวมไม่ใช่ตัวเลขภารกิจจริงนะครับ สูตรที่ใช้แบบง่าย ระยะบินแบบไม่ติดถังเท่ากับระยะเฟอร์รี่ติดถัง คูณเชื้อเพลิงภายในหารด้วยเชื้อเพลิงรวมเมื่อมีถัง ถ้ามองตารางแรกมิกอยากให้ดูเป็นสัดส่วนครับ ไม่ต้องจำตัวเลขทุกตัว แต่ให้จับภาพรวมให้ได้ว่า พอติดถังน้ำมันรวมมันเพิ่มขึ้นชัดเจนมาก ตัวอย่างง่ายๆคือ F-16 น้ำมันภายในอยู่แถวๆ สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลกรัม แต่พอติดถังภายนอกเต็มชุด น้ำมันรวมขึ้นไปประมาณ ห้าพันสี่ร้อยสี่สิบสาม กิโลกรัมเลยครับ ฝั่ง Gripen น้ำมันภายในอยู่ราว สองพันสี่ร้อย กิโลกรัม และถ้าติดถังภายนอกเต็มชุด น้ำมันรวมจะขยับไปแถวๆมากกว่า ห้าพัน กิโลกรัม แบบประมาณเช่นกัน แล้วพอดูแถวระยะเฟอร์รี่จะเห็นว่าตัวเลขติดถังมันยืดได้จริง ส่วนตัวเลขไม่ติดถังที่มิกใส่ไว้เป็นการคำนวณประมาณการจากสัดส่วนเชื้อเพลิง เพื่อให้เห็นภาพว่าเท่าถังออกระยะบินภาพรวมมันหดลงแค่ไหน แต่ในภารกิจจริงตัวเลขจะสั้นลงอีก เพราะมีการไต่ระดับ เร่ง วนรอ และต้องเผื่อเชื้อเพลิงสำรองครับ ใจความที่มิกอยากให้จำคือถังภายนอกไม่ได้แค่เพิ่มกิโลเมตร แต่มันเพิ่มเวลาและเพิ่มทางเลือกให้ภารกิจด้วยครับ พอมาดูตารางสองก็จะเห็นว่าแค่ไปกลับปอยเปต ถ้าออกจากโคราชก็ประมาณ สามร้อย กิโลนิดๆ ออกจากตาคลีก็ราว หกร้อย กิโล และถ้าอิงจุดไกลกว่าอย่างสุราษฎร์ก็ทะลุพันกิโลได้เลยครับ ซึ่งระยะทางอย่างเดียวมันอาจจะดูไม่ไกลมากในสายตาคนทั่วไป แต่ในภารกิจจริงมันไม่ได้มีแค่ระยะทางครับ มันมีเวลาไต่ระดับ มีจังหวะเร่ง มีการวนรอ มีการเปลี่ยนเส้นทาง และยังต้องเหลือเชื้อเพลิงสำรองเผื่อฉุกเฉิน หรือไปลงสนามบินสำรองด้วย เพราะฉะนั้นเวลาคุณเห็นเครื่องบินติดถัง อย่าเพิ่งตีความว่าบินไม่ถึง ให้ตีความว่าเขากำลังซื้อความมั่นใจให้ภารกิจครับ โอเคครับ ทีนี้เรามาตอบคำถามต่อยอดที่มิกอยากให้จบเลยทีเดียว ทำไมบางภารกิจติดถัง บางภารกิจไม่ติด และนี่คือจุดที่สนุก เพราะมันทำให้เราเห็นว่ากองทัพตัดสินใจด้วยคำว่าภารกิจนำ ไม่ได้ตัดสินใจด้วยความเท่ ถังน้ำมันมีประโยชน์จริงครับ แต่ก็มีราคาที่ต้องจ่ายเหมือนกัน ราคานั้นคือเครื่องหนักขึ้น แรงต้านเพิ่มขึ้น ความเร่งและความคล่องตัวบางช่วงลดลง และสิ่งที่สำคัญคือมันทำให้รูปทรงภายนอกเปลี่ยนไป มีของยื่นออกมานอกลำตัวเพิ่มขึ้น ซึ่งในบางสถานการณ์มันไม่ใช่สิ่งที่คุณอยากแบกไปครับ เพราะฉะนั้นถ้าภารกิจเป็นแบบใกล้ฐาน หรือเป็นภารกิจที่ต้องการความคล่องสุดๆ เช่นต้องการการตอบสนองเร็ว เร่งเร็ว บิดเร็ว หรือเป็นการฝึกบางประเภทที่เน้นความคล่องและประสิทธิภาพการบิน การไม่ติดถังคือเรื่องปกติ มันเหมือนคุณไปวิ่งระยะสั้น คุณไม่แบกเป้สิบกิโลไปวิ่งด้วยถูกไหมครับ อีกเหตุผลหนึ่งคือบางภารกิจไม่ต้องการเวลาอยู่บนฟ้านานครับ ถ้าคุณขึ้นไปทำงานสั้นๆแล้วกลับเลย ถังน้ำมันก็กลายเป็นของเกินจำเป็น แถมยังทำให้เครื่องหนักได้โดยไม่จำเป็นด้วย เพราะฉะนั้นถอดออกก็คุ้มกว่า และบางครั้งการวางแผนเชื้อเพลิงของภารกิจมันถูกจัดการด้วยวิธีอื่นอยู่แล้ว เช่น มีสนามบินสำรองตามแนวทางกลับ หรือมีรูปแบบสนับสนุนที่ทำให้ไม่ต้องพึ่งถังภายนอกมากนัก มิกพูดแบบกว้างๆนะครับ ไม่ลงรายละเอียดเชิงปฏิบัติการ แต่ใจความคือระบบสนับสนุนของแต่ละกองทัพมีผลกับการตัดสินใจติดหรือไม่ติดครับ พูดตรงๆเลยถังน้ำมันไม่ใช่ของที่ต้องมีตลอด แต่เป็นของที่เลือกใช้และสิ่งที่ตัดสินคือคำเดียวจริงๆคือภารกิจครับ ไม่ใช่อารมณ์ ไม่ใช่ความเท่ และไม่ใช่คอมเมนต์ในโซเชียล ทีนี้บางคนจะถามต่อว่าถ้าถังมีข้อเสียแล้วทำไมยังเห็นติดกันเยอะ คำตอบคือเพราะในชีวิตจริงภารกิจจำนวนมากต้องการความมั่นใจมากกว่าความคล่องครับ คุณอาจยอมแลกความคล่องเพิ่มอีกนิด เพื่อให้ได้เวลาอยู่บนฟ้าเพิ่ม เพื่อให้ได้ทางเลือกในการกลับบ้านแบบปลอดภัยขึ้น โดยเฉพาะภารกิจที่เกี่ยวกับการลาดตระเวน การคุ้มกัน หรือการยืนระยะระวังในพื้นที่ ซึ่งหลายครั้งมันทำให้การอยู่บนฟ้าแบบมีวินัย รอ ทำหน้าที่ แล้วกลับมา ไม่ใช่ซีนหนังแอคชั่นที่ขึ้นไปหมุนติ้วๆแล้วก็จบ มิกขอพาไปอีกมุมที่คนมักไม่คิดนะครับ ประเทศกับภูมิประเทศก็มีผลด้วย ถ้าฐานบินอยู่ห่างพื้นที่ปฏิบัติการมาก คุณมีแรงกดดันให้ติดถังบ่อยขึ้น ถ้าคุณมีฐานหน้าเยอะ หรือมีสนามบินสำรองใกล้ๆ คุณก็อาจไม่ต้องติดบ่อยเท่าเดิม เพราะฉะนั้นการเห็นถังหรือไม่เห็นถังบางทีมันสะท้อนรูปแบบการจัดกำลังและโครงสร้างการสนับสนุนด้วย ไม่ได้สะท้อนว่าเครื่องบินเล็กหรือใหญ่ครับ ตรงนี้แหละครับที่มิกอยากให้เพื่อนๆหยุดถามว่าถังใหญ่เท่ากับบินสั้นไหม แล้วเปลี่ยนไปถามคำถามที่ซับซ้อนกว่า เช่น ภารกิจนั้นต้องไปไกลแค่ไหน ต้องอยู่บนฟ้านานแค่ไหน มีสนามบินสำรองไหม มีระบบสนับสนุนแบบไหน และภารกิจนั้นต้องการความคล่องตัวระดับไหน พอเราถามแบบนี้เราจะเริ่มมองแบบคนวางแผนจริงครับ ขอเสริมอีกนิดให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ บางคนก็ชอบเอาภาพเครื่องบินติดถังไปเทียบกับภาพเครื่องบินอีกลำที่ไม่ติด แล้วสรุปว่าลำที่ไม่ติดดูเหนือกว่า มิก็อยากให้ระวังครับ เพราะภาพถ่ายมันเป็นแค่เสี้ยวหนึ่งของวัน วันนั้นเขาอาจทำภารกิจคนละแบบ บินคนละระยะ อยู่คนละพื้นที่ หรือแค่ถ่ายตอนซ้อมคนละช่วงก็ได้ การตัดสินใจจากภาพเดียวมักทำให้เราไปผิดทางครับ โอเคครับ ก่อนจบมิกสรุปให้แบบจำง่ายๆอีกครั้ง ถังน้ำมันสำรองคืออุปกรณ์เพิ่มเวลา เพิ่มระยะ เพิ่มทางเลือก และเพิ่มความปลอดภัยของภารกิจ แต่ถ้าภารกิจต้องการความคล่อง ต้องการความเร็ว ต้องการลดแรงต้าน หรือภารกิจใกล้ฐาน การไม่ติดถังก็เป็นเรื่องปกติ สรุปคือติดหรือไม่ติด ไม่ได้ตอบคำถามว่าเราซื้อเครื่องบินเล็กไปหรือเปล่า แต่มันตอบคำถามว่าภารกิจวันนี้ต้องการอะไรครับ ถ้าคลิปนี้ช่วยคุณมองเรื่องเครื่องบินรบแบบเข้าใจได้มากขึ้น มิกก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์หน่อยครับว่าอยากให้มิกทำตอนต่อไปเรื่องอะไร แล้วเราเจอกันในคลิปหน้าครับ